สวัสดีค่ะ วันนี้รายการธรรมะจากพอดแคสต์อยากชวนคุยเรื่องวันแม่ค่ะ
ยินดีครับ วันนี้เป็นวันแม่ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ในมุมมองพระพุทธศาสนา เคยได้ยินว่า ในพระพุทธศาสนา แม่ไม่ได้ถูกยกย่อง แค่เพราะเป็นผู้ให้กำเนิดอย่างเดียว ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในทางธรรมะ แม่ยังถูกมองว่าเป็นผู้เริ่มต้นวงจรแห่งกรรมด้วย นั่นคือเป็นผู้เปิดโอกาสให้ชีวิตหนึ่งได้เกิดมา เพื่อฝึกตนให้พ้นทุกข์ เพราะการที่ลูกพ้นทุกข์ได้ไม่กลับมาเวียนว่ายอีก ก็จะเป็นบุญกุศลทั้งของลูกและแม่ครับ
อ๋อค่ะ ฟังดูแตกต่างจากที่เคยชินมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักพูดถึงแม่ในมุมความรักและการเลี้ยงดู
ถูกต้องครับ ในพระไตรปิฎกมีตัวอย่างชัดเจน อย่างเรื่องของพระสารีบุตร พระอัครสาวกเบื้องขวา ที่เลิศกว่าพระภิกษุทั้งปวงในด้านปัญญา ท่านรู้จักฟัง รู้จักนิ่ง และรู้จักใช้ถ้อยคำให้พอดีกับใจคนฟัง มีปัญญาเฉียบแหลม แต่ไม่หยิ่งในปัญญาครับ
ค่ะ แล้วเกี่ยวกับแม่ของท่านอย่างไรคะ
บิดาของพระสารีบุตรเป็นพราหมณ์ใหญ่ หัวหน้าหมู่บ้านอุปติสคาม ส่วนมารดาก็คือนางสารี พรามณี เป็นผู้ยึดแนวพราหมณ์เหนียวแน่น แต่ไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเลย แม้ลูกชายจะบวชและมีชื่อเสียงมาก นางก็ไม่เปิดใจ แต่พระสารีบุตรก็ไม่เคยโต้เถียง ท่านอยู่ในธรรมรอวันที่แม่จะเปิดใจเองครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่าท่านใช้ความอดทนเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ จนหลังพรรษาที่ สี่สิบสี่ ของพระพุทธเจ้า ท่านเห็นว่าอายุสังขารใกล้จะหมดแล้ว จึงกราบลาพระพุทธเจ้ากลับบ้านเกิดที่ตำบลนาละกะ ใกล้เมืองนาลันทา เพื่ออยู่กับแม่ในช่วงสุดท้าย เพื่อที่จะแสดงธรรมให้แม่ฟังเป็นครั้งสุดท้ายครับ
โอ้ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคะในช่วงนั้น
คืนหนึ่งพระสารีบุตรอาพาธหนักด้วยโรคปักขันธิกาพาธคือท้องร่วงรุนแรง ขณะนั้นมีท้าวมหาราช ท้าวสักกะเทวราช และพรหมหลายองค์มาเยี่ยม แสงสว่างปรากฏเต็มเรือน แม่เห็นแล้วก็แปลกใจว่าทำไมเทพพรหมผู้ใหญ่ถึงมาเคารพลูกตน พระสารีบุตรจึงอธิบายอย่างเรียบง่ายว่า ตนเป็นเพียงผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น
ค่ะ แล้วแม่ท่านยอมรับไหมคะ
นั่นแหละครับ ช่วงนั้นแหละที่นางเปิดใจจริงๆ เมื่อได้ฟังธรรมและเห็นความจริงตรงหน้า จิตของนางก็ผ่องใส จนบรรลุโสดาบัน ก่อนที่พระสารีบุตรจะปรินิพพานอย่างสงบในคืนนั้นเองครับ
อืม ค่ะ ฟังแล้วเหมือนเป็นการจากลาที่สมบูรณ์ ทั้งต่อแม่แล้วต่อลูกเลยนะคะ
ใช่ครับ แม่ได้ทางพ้นทุกข์ ส่วนลูกได้ทำหน้าที่กตัญญูขั้นสูงสุด ไม่ใช่ด้วยทรัพย์ หรือคำพูดไพเราะ แต่ด้วยการมอบธรรมะให้แม่เห็นทางพ้นทุกข์ครับ
แล้วถ้ามองกลับมาในวันนี้ เรื่องนี้สอนอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ น่าจะสอนว่าในวันที่ความเชื่อของลูกกับแม่ไม่ตรงกัน เราไม่จำเป็นต้องถอยเพื่อหนีปัญหา ไม่ต้องเถียงเพื่อเอาชนะแม่ และไม่ต้องพิสูจน์ให้แม่ยอมรับทันที แต่สามารถอยู่บนความถูกต้องโดยไม่ทิ้งแม่ และไม่ทิ้งธรรม เหมือนที่พระสารีบุตรทำนั่นแหละครับ
ค่ะ แสดงว่าความรักที่แท้จริงต้องไม่ขัดกับความถูกต้องทางธรรมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นแหละคือความรักที่ไม่ทิ้งธรรม และธรรมที่ไม่ทิ้งความรัก ในมุมมองทางพระพุทธศาสนา วันแม่จึงไม่ใช่แค่วันหยุดที่เดินทางไปกราบแม่ พาแม่ไปเลี้ยงอาหาร หรือไปมอบของขวัญให้แม่ แต่เป็นวันที่ควรถามตัวเองว่า เราได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดี โดยไม่ละแม่ และไม่ละธรรมแล้วหรือยัง
อืม ฟังแล้วลึกซึ้งมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับเรื่องราววันนี้นะคะ
ยินดีครับ ขอให้ทุกคนได้ใช้ความรักและความถูกต้อง เดินไปด้วยกัน ทั้งแม่และธรรมะในวันแม่นะครับ สวัสดีครับ